คุณลำไพทุมชานะครับ ที่มอบเงินค่าอาหารให้สองเท่ามื้อนี้ สองร้อยบาทนะครับกะมาส่งต่อเรียบร้อยนะครับมื้อนี้อากาศร้อนอุ้ยปัดเพิ่นเลยอยากอันนั้นเนี่ยจักหน่อย เพิ่นหิวข้าวเหรออุ้ยปัดอ๋อเพิ่นหิวข้าวแท้
หิวถึงหิวถึงมองไม่เห็น หิวข้าว หิวข้าวแล้วตามองมาเห็น มาเห็นหน้า เป็นหน้าสิบหน้าสามหน้า
อ๋อบ่เห็นเลย มันเลยจากศูนย์เหรออยากกินข้าวแห้งเที่ยงนึงได้เดี๋ยวนี้ ได้เงินหมื่นคู่คนหรือยังนี่
ยังทันได้
เจ้ายังบ่ได้เหรอ
อืม
วิปันหาได้แล้ววิปันหาป๊อบบาง
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ป๊อบบางจนก่อวิปัน ได้แล้ว
ได้มือเหรอ
หลานเพื่อให้แล้ว
หลานเพื่อไปเอาหูแล้ว
คุณลำไพทุม
คุณลำไพ
สะ
ทุมสะ
เออ
ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อคุณลำไพเด้อมีแต่ความสุขความเจริญทุกอย่างทุกประการนอนรับฝันดี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยละสาธุ
สาธุเอาไปป้าไปนี่
อืม
ไปพรให้เพื่อนแน่
อืม อายุคือไม่ห่างเด้อ เงินคำกำแก้วก็ไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าเด้อร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อบ่ให้เจ็บให้ไข้นอนรับให้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินแสนเด้อ
สาธุเอากินไปนี่ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ มา ตามอันนั้นเนาะเมื่อวานนี่ผมไปบอกเพื่อนว่าให้เพื่อนอยากถามเพื่อนอยากกินหยังทั้งสองคน
อืม
อยากกิน
ก็มากิน
อันซอยแซ่ลาบดิบนะครับแล้วก็
มากิน
แล้วก็ หอยแครงมื้อนี้ก็เลยไปขาดแล้วก็กลับมาพอดีหอยแครงฮะ ร้านเข้าเข้าเจ้าฮะเข้าเจ้ามาส่งคนมาส่งหอยแครงฮะยังมาบ่ฮอดก็เลยบ่ได้ซื้อหอยแครงมาเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวสิ
เออบ่มีกระยาบ่มีบ่มีอะไร
มาซื้ออันนั้นเด้อตอนนี้ ก็เลย ซื้อลาบมาสองห่อไปแล้ว
เออ
ลาบดิบสองห่อ
เออ
อันนี้ฮะให้กินนี่ลาบนี่ให้กิน อันนี้ฮะแบ่งกันคนละห่อนี่
อืม
เออห่อนี้ห่อใหญ่อันนี้คนละแบ่งให้เพื่อนเอสให้สองห่อนะ
เออ
เอาลงมาปัดตำหงมาเพื่อตำให้เจ้าปัด
หลานเธอ
ลืมอีกละลืมศาสตร์มาเลย บันนี้ฮะ
กระยาขาดบ่มากระยา
ปลาทูนี่ฮะให้วิสีปลาทูนี่ให้วิปัดอันนี้ไว้ให้คนกิน
อืม
ปลาทูนี่ไว้ให้แมวเจ้านี่
อืม
ปลาทูนี่ร้อยนึงกันนี่อันนี้ปลาทูคนอันนี้อันนี้ปลาทูแมว
เออ
อันนี้ให้วิสี
เออ
เออ
โอ้
นี่ปัดพอดีพอดีงบเพิ่มสองร้อยพอดีกันเลย ซื้อลาบนี่ให้ร้อยนึงแล้วก็ซื้อปลาทูให้คนละห้าสิบบาททุกคน เพราะว่า
อืม
หอยมันเบิด
อืม
ไหน
โอ้ยสุดความวน
เอาไปปัดนั่งลง นั่งถูกข้างๆกันกูเด้อ
สุดความมาวนแมวแมวนะ
แมวแมวอย่าฟ้ามาวนแมว
เขาบอกกินบอกกินข้าวแล้วมึง
อืม พักนี่
นี่นี่มาพี่มาพี่แมวมามา มาพี่มามาไว้ไว้ไว้
อืม นี่ อ๋อทุกคน ซอยแซ่ไม่นอนนี่เขาเขาโดนซอยแซ่
เพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นฮ้อนเพิ่นบอกค่ะ
เพื่อนจะกินข้าวเพื่อนมาแต่กันเหรอ
เพิ่นมาจะไปลกหญ้าอีโจกแล้วเพิ่นก็เมือเกลือแมว
อ๋อเพื่อนมาแต่ลงหญ้าลูกหลานเพื่ออ๋อ
เออแล้วเพิ่นก็เมือเกลือแมว
อ๋อข้าเจ้าเราตำหุงให้เอาปลาดอ
อืม
เออมาเข้ามาใกล้ๆพี่เข้ามาใกล้ๆกันมามานั่งกินในกันพี่
เอาหุงไปไปไป ไป
ผัดคือใส่ขันคักแท้ แมวนี่ก็กวนขนาดแมวก็ได้
กวนขนาดมือนี่บอกกินข้าวบอกกินแต่ปลามือนี่
อ๋อ เพื่อนท่ากิน
มันกินแต่ปลาเพิ่นกินแล้ว
ท่ากินปลาทูป่ะ
อยากอีกแล้วบัดนี้ก็สวยมาก็อยากแล้วเนาะ
เออ ขอบคุณนะครับคุณลำไพชำนุนะครับเออเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าอ่านชื่อผิด อ๋อขอบคุณคุณลำไพทุมชะนะครับขออภัยอีหลีนะครับอ่านผิด คุณลำไพทุมชะนะครับที่มอบเงินค่าอาหารให้สองเท่ามื้อนี้สองร้อยบาทนะครับกะ มาส่งต่อเรียบร้อยนะครับมื้อนี้อากาศร้อนอุ้ยปัดเพิ่นเลยอยากอันนั้นเนี่ยจักหน่อย เพิ่นหิวข้าวเหรออุ้ยปัดอ๋อ เพิ่นหิวข้าวแท้
หิวถึงหิวถึงมองไม่เห็น
<laughs>
บ้าบ้าแมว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 
ไม่เตือนก็ว่าใหม่ด้วย
มองไม่เห็นหุ่งเพิ่นเนาะ
ฮะ
หิวข้าว หิวข้าวแล้วตามองมาเห็น มาเห็นหน้า เป็นหน้าสิบหน้าสามหน้า
อ๋อบ่เห็นเลย มันเลยจากศูนย์เหรออยากกินข้าวแห้งเที่ยงนึงได้เดี๋ยวนี้
อืม
สักกะเที่ยงอยู่ <laughs> เออ
เพิ่นยังบ่ทันได้อยากเหรอคำตัวคำกินเมื่อคืน
เอากินกิน
ไปอัน
กิน สมยากอะไรปัด
มากิน
นะ
มาพี่แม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 ่
สองเท่าแมวออกไปแมว
มาพี่มามากินมากิน
อืม
โอ้ยเอาเข้าหัวแมวก่อนนะ
บ่ได้เอาอาหารแมวมาให้อุ้ยสีเนาะ
เกลือแมวก่อน เกลือแมวก่อนนะ ตัวนี้มันบอกกินมันกินจะกินแต่ปลาแต่มัน
กินแล้วแม่ ลาบก้อยฮะไปปัดซอยแซ่เจ้าฮะ
มันอยากกินแต่ปลา
กินเบิ่งแล้วแม่แซ่บอยู่ไปปัดซอยแซ่ฮะ
มาพี่มาพี่
ชิมชิมชิมแล้วแม่ซิมซิมให้ค่อยเบิ่งก่อนนะนี่ เป็นเต๋อ ฮะ
กินดูหลาย
เอากินดูหลายยังเมื่อวานนี่ค่อยไปถามปะคือว่าอยากกินซอยแซ่ซะ
อยากอัน
ฮะ
กินหอยแครง
เจ้าหนะบอกว่าอยากกินซอยแซ่ กับหอยแครงหอยแครงมันบ่ได้ขายเนาะก็กินกินให้เบิ่งแหน่ กินให้ข้าเจ้าเบิ่งแหน่ข้าเจ้าก็อยากเห็นเอาซิมเบิ่ง มันแซ่บคืออันนั้นอยู่คือสมยากอยู่
เอาแม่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 กินกินกิน กิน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 
สองเท่านี่ <laughs> เอ้ยเนาะ
โอ้ยป่า
แซ่บบ่ อืม
เอาแม่แม่ กิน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  กิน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 
กินให้สมอยากกินหน่อยไหมเฮ้ย
อาจารย์กลูนคนคนมันอาหารแต่ว่ามัน มันอยากไป อาหารอยากกินแต่ปล มันบ่อยากกินข้าว เอาเรื่องมันกระอย่าง
หั่นอยู่หั่นค่อยแบ่งออกมาให้คนละถุงเด้อหาเด้อตัวน่ะตัวน่ะ
เออ อืมอืม
แบ่งกัน อันนี้เรากินนำกันกินให้เบิดเลิศจังบ่ได้จง อันนั้นเราเอาไว้คนละถุงเอาไว้อุ่นกินหรือหยังก็ได้นะในถุงฮะ
อืม ได้ได้มั้ย
ปลาทูกะเอาเมื่อเฮ็ดกินเด้อปลาทูคนน่ะนะอุปัด
อืม
สามเข่งอ่ะนะปลาทูคนอันนั้นปลาทูแมวอ่ะนะ
ปลาทูแมวอ่ะ
เออมันคนละอย่างเด้
โอ้
ปลาทูแมวกับปลาทูคน
ปลาทูแมวปลาทูปลาทูแมวเอาเขาหลายมื้อก็ได้โอ้
ก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วมันก็ได้หลายมื้อแหละ
โอ้ ว่าละสั่ง
ตำบักหุ่งตำตุ้ยปลาตำปลาอันตะเกาะตำหอย โอ้ตำ ไม่ตะเกาะ
นี่บัดนี้
ตำธรรมดา
ตำธรรมดาตำหยังตำธรรมดา ตำกระปู
ตำปูดอง
ปูดอง อืม
ดอกมันก็แซ่บได้ปูของโจกปูทะเล
มือไอ้จอก เจ๊จอกตำแซ่บเบิดแหละเจ๊จอก
หอยแครงหอยทะเล
หันเจ้าไปเสียหญ้าให้ค่อยแล้วเราไปดอก
เอ้เรา
ป่าบ่ทันได้ไปเบิ่งเลย <laughs> เออ
เอาเรื่องสักก่อนมันก็ มีมีโอก
ทำมาเพื่อถามเอาข้อตอบตอบเด้อ
เออเสื้ออยู่ดอกเคยแล้วแล้วก็แล้วแหละ เพิ่นมักขนาดฝุ่นนี่ อยากกินหอยแครงคักว่าติค่อยกลับมาพวกเขาจึงซื้อมาให้ใหม่ค่ำไปแล้วเนาะเขายังบ่เปิดร้านเนาะชีวิตจังเลย
อืม
สิให้ค่อยท่าซุมเจ้าก็แฮ่งสิ อันนั้นตัวแฮ่งสิอันอารมณ์ร้ายตัว
ลงไม้คุณลงไม้ขนาดเรื่องนี้
<laughs> ฮ้อนนี่แม่นบ่
กินข้าวอันนั้นกินข้าวแต่พ่อ
กินบ้าง
นักคู่เพ่น
อ๋อ
บอกพอแล้วพอกินข้าวแต่ถึงพอ
ที่กินข้าวแต่เช้าเหรอ
เออ
เออ กินข้าวแต่เช้าก็กินท่าก็บ่ได้หรอสับนี้นึงเที่ยงนึงเด้อเดี๋ยวนี้
เออ กูทำบ่ยากหรอกกูกินไม่กิน
เอากินไว้สิ
เพื่อนนั่น แนวกินเพื่อนกับบ่อืด
เพิ่นได้กินดูเนาะเพิ่น
กินยำกินเออมันมันก็สิลาบเนื้อซอยเซ่ อีโจะซื้อมาเฮือพอเท่าเพิ่น
เจ๊จอกผัดซื้อซอยแซ่ให้ดูเถอะติโอ้ย
มันไป
ปานนั้นเขาไปถามเมื่อวานพออยากกินซอยแซ่เพราะว่า
ไปอันนั้นไปเสียคุดหน้าเอาไปเขี่ยหน้าให้มันมัน
อืม
อัน รับเยี่ยงค่อยขม
อ๋อ
ปัด
เออ
บ่แม่นน้ำมึงเป่งน้ำเอา
ได้
บ่
น้ำเพื่อสะเป็น
ไม่เป่ง นี่
เพิ่งดู
มันไหล
อืม
แม่นเอา
ฮะ
ขึ้นน้ำไปเบิ่งดู
เพิ่นเป่งนั่นแหละ ไม่เหรอ แซ่บบ่พี่ปัด
อืม
เอาแซ่บก็กิน
นั่น
ได้เงินหมื่นคู่คนหรือยังนี่
ยังทันได้
เจ้ายังบ่ได้เหรอ
อืม
พี่ปัดหาได้แล้วพี่ปัดหาป๊อบบาง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ป๊อบบางจนก่อพี่ปัด ได้แล้ว
ได้เหรอ
หลานเพื่อให้แล้ว
หลานเพิ่งไปเอาเมื่อแล้ว
เออ
อืม คนพิการพิการเพื่อสิให้ก่อน
มันทำไว้
อืม
คนพิการเพิ่นให้ก่อน
อืมวิสีกระท่าเอาวิสีมีบัตรอยู่เห็นเนาะ
อืม ไม่ยุ่ง
เออกระท่า
ไอ้เฮ็ดละบักบักฝ้ายเฮ็ดฮื้อ
เออ
อ่า
ดูบ่มีดอกบัตรอันนั้น
อืม
บักฝ้ายเฮ็ดฮื้อ
อืม
อืมอันนั้นเนาะมันโทรมาถามมันกินมันได้แล้วเนาะอืม
อืมเสียงทีโอนี่บ่าวลาวน้อย เอาอนุโมทนาบุญในเพิ่นนะเพิ่นผู้เพิ่น
เอาไหม
อันนั้นมาเนี่ยเอาไว้สิว่าก่อน
อืม
คุณลำไผ่ทุม
คุณลำไพ
สะเออ
ทุมสะขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อคุณลำไพเด้อมีแต่ความสุขความเจริญทุกอย่างทุกประการนอนหลับฝันดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวยละสาธุ
สาธุเอาไว้ป้าไปนี่
อืมอืม
อวยพรให้เพิ่นแน่
อืมอายุปีไม่ห่างเด้อเงินคำกำแก้วก็ไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าเด้อร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อบ่ให้เจ็บให้ไข้นอนหลับให้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนเด้อ
สาธุเอากินไปนี่นี่ครับ ส่งต่อเรียบร้อยนี่ครับเมื่อวานนี้มาถามเพิ่นมื้อนี้เอามาให้กิน เอาเสินแซ่บเด้อบัดนี้เด้อ
อืมเออเส้น
จ้า
อันหาค่อยเอามาให้แบ่งกันคนละถุงเมื่อเด้อ
เออเออ
จ้า
เออพอดีบัดนี้
เอา เอาเข้าเว้นนะฮัน
เอาบัดนี้
เอาเข้าเว้นน้ำถุงเกลือหันเด้อปัดเด้อ
อันปลาทูนี่ปลาทูแมวให้ปานหารร้อยหนึ่งแล้วก็อันนั้นปลาทูคนนำโอเค
คือค่ะ
ทุกคน
อืม
อนุโมทนาบุญนำคุณลำไผ่ทุมชะนะครับที่อ่ามอบค่าอาหารให้สองเท่ามื้อนี้นะสองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าเพิ่นจะกินหอยแครงแต่ว่าร้านหอยแครงหายังบ่เปิดอยู่เพราะว่าหอยแครงมาส่งเพิ่นยังบ่มานี่ครับก็เลยสาถ้าถ้ารอนี่น่าจะบ่ายสองบ่ายสามก็เลยฟ้าวมาก็เลยซื้อปลาทูมาให้แทนนะครับวันนี้ส่งต่อเรียบร้อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
จ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้าเอาเชิญแซ่บเด้อ
จ้า